ย้อนบุญบ่หลายสาวหนองคายจังได้เห็นกันน้องรออ้ายอยู่เด้อ รอพบเจอมือบุญพระสา
ยาวนี่จะแย่ พี่แจมดูสิน้ำมันมีฝุ่นอ่ะ พี่แจมมาดูดิน้ำมันมีฝุ่นเยอะมากเลย
บุญบ่
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวคนเดินโอ้โห
สรรสร้าง
อ่าวันนี้มาถ่ายกันที่ไหนคะ
วันนี้เรามาถ่ายที่หนองคายครับผม
ที่หนอง คายหนองคายลานพญานาคนะคะแหล่งท่องเที่ยวนะคะ อันที่แบบพี่น้องทั่วโลกรู้จักกันดีคือแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ล่ะค่ะลานพญานาคตรงนี้จังหวัดหนองคายคือเพลงว่า ฮอยฮักพลาคุณค่า
เออ
เย้
อ่าติดตามชมเร็วๆนี้นะคะ
ค่ะเร็วๆนี้ได้เบิ่งได้พ้อกันแน่นอนนะจ๊ะ
ครับ
วันนี้จะกราบขอบคุณสำหรับบิ๊กนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะบิ๊กบอสของเราแล้วก็บิ๊กบอสของแพรวด้วย
ครับ ครับ
แพรววันนี้ไม่มาบิ๊กผู้หญิงไม่ได้มา
ครับผมเลี้ยงลูก
เขาเลี้ยงมีลูกแล้ว
ยากลูกยากลูก
เอามีลูกแล้ว
สองคนละแม่
ป้า
พี่
อืมอืมอืม
ถ้าถ้าทะลุทะลุอีกว่าได้เด้
เออ
คุณแม่เราสิปรับโอ้คุณพี่เราสิปรับ
คุณแม่แล้วสีปาบ
ค่ะ
ครับผมฝากด้วยซิงเกิลใหม่ล่าสุดตอนนี้เร็วๆนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ
ช่องทาง YouTube นะฮะ
ค่ะก็ช่องหลักก็คือจินตลาชาแนลนะคะพี่จินขอฝากไว้น้ำในกระดาษกันแล้วก็ฟังพิเศษช่องน้องเพลงช่องผู้ใหญ่บ้านน้ำกระได
อย่าลืมไปฟังผู้บนอารมณ์ตรงใจนั่นแหละมันจะออกไปเนาะ
โอ๊ยแต่แมนเนาะหามลืมเด้
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสองเราจะร้องสดคู่กันไม่ใช่หรอที่กรุงเทพ
ฝากเลยฝากเลยครับ
ฟ้าเขามองใดมองใดที่สองคนไหนคะ
ที่ไหนนะลืมแล้วคือกัน
ที่ไหน
อาเคหาลมเก้าจ้า
ร่มเคหะร่มเกล้าใช่ไหม
ครับเคหาเฟสติวัล
เจ้าของงานจังไหนจังจำหมด ค่ะเคหะร่มเกล้าวันที่ยี่สิบสองพอกันนะคะพี่จินแล้วก็น้องเพลงแล้วก็บิ๊กบอสของเรานะคะ
ครับ ครับ
น้องแพรวด้วย น้องแพรวขาวด้วยแล้วก็ลูกลูกก็ไปด้วยแต่ว่านอนข้างหลัง ค่ะ
เนาะ
เพลงที่สอง
เพลงที่ ครับ
อาจจะมีเพลงที่สาม
อาจจะมีเพลงที่สาม ค่อยๆตามมาบอสว่าไงครับเพลงที่สามพี่จินบอกเพลงที่สาม
ตอนนี้เริ่มแก่แล้วครับเริ่มแก่แล้ว
เริ่มแก่แล้ว
เริ่มเริ่มแก่แล้ว
เริ่มเริ่มแก่แล้วไปวัยนี้แม่บอกว่าอยากออกก่อนปีใหม่ไม่ถึงขั้นบัลละแม่
เริ่มแก่แล้ว
ลองเบิงลองเบิงเนาะ
ล่อมเบิงเริ่มแก่แล้วจะได้เต้นค่ะ
แม่สายจวดอ่ะ
เอาจวดอยู่แล้ว
แม่สายจวดมากเลยแบบปุ๊บปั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 บ
เรียกแม่ได้ไงคนเยอะ
เอาเอาพี่พี่
เออ
พี่สายจวดหายจากน้ำมาท่านเว้ย
<laughs>
เดือนเดียวแกเป็นสิบเพียงแกจังไหนให้สูตรได้
ก็สิเฮ็ดแนวนั้นเพราะว่ายานหาเงินบ่ทันลูกชาย
เฮ้
โอเคพี่จินเตรียม